กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆ ท่าน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้เมนูชอบเมนูมักแล้วพี่น้องเอ้ย แกงไข่มดแดง ใส่ผักหวานแล้วก็ใส่เห็ดเนี่ย แต่ว่ามันเป็นไข่ผากมันเด้อพี่น้อง ไข่น้อยมันน่ะนะ ไข่ลีบๆ มันไข่ผาก เขาเรียกไข่ผาก พี่น้องเอิ้นหยังก็บ่รู้หรอกว่า แต่บ้านผมเอิ้นไข่ผาก แกงไข่ผากมดแดงใส่ยอดผักหวานแหน่ หมากบวบแหน่ เห็ดนางฟ้าแหน่พี่น้อง เอ้า จั่งใดก็ แล้วก็นี่ได้อันแจ่วปลาร้าเด้อพี่น้อง ปลาร้าปลากระดีเนี่ย ปลาร้าปลากระดีเด้อพี่น้อง ปลากระดีนัวๆ แซ่บๆ เลยเด้อพี่น้องนี่ ปลาร้าปลากระดี แล้วก็ข้าวสวยเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสวย ข้าวสวย แล้วก็ได้ผักแค่นี้ ผักบุ้งกับผักไอ้กาดคอสเด้อพี่น้องเด้อ มามามาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันมื้อนี้ ได้อาหารถูกปากแล้ว บ่ได้แกงเองพี่น้อง นางเอกแกงให้มื้อนี้ หรือแม่บ้านนั่นแหละ แม่บ้านแกงให้ แม่นหากินเลยแม่นพี่น้องมื้อนี้ มามามา เอาก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตามนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จะได้ก็ได้ช่องน้อยๆ มามามาพี่น้องมา ซดน้ำก่อนนะ ยังอุ่นๆ อยู่เด้พี่น้อง อื้อหือ คือหลายแท้ โอ้ หวาน หวาน โอ้ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง มา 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 ปลาร้าเป็นโตเลยพี่น้องเนี่ย สีกปลาร้าปลากระดีเขาเจ้าว่าคัดเลยเด้น้อง บ่ได้มาเฮ็ดง่ายๆ เด้ คัดขนาด หอม สีกจักหน่อยมันได้รสชาติเพิ่นว่า ยุงหลายๆ พี่น้อง พอฝนหยุดตกเป็นยุงบัดเนี่ย กินไข่ผามันก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไข่ตกๆ อย่ากินสหันหาเองบ่เป็น มันแพงอยู่พี่น้อง ไข่มดแดง ขอโทษขออภัยพี่น้อง <coughs> สมัครน้ำแกง ผู้ใดจ่มให้ดอกเว้ย มักน้ำแกง มีคนจ่มให้บ่พี่น้อง อยู่ๆ ก็สมัครน้ำแกงขึ้นมา โอ้ เนาะ เว้าเล่นเด้อพี่น้อง เว้าเล่น ยุง ฉีกปลาแดกก่อนพี่น้อง มันนัว มันพี่น้อง ฉีกลง คันเฮาบ่ฉีกมันก็บ่ มันเค็มเด้ มันนัวๆ มันบ่ได้เค็มโดดนะพี่น้อง โอ้ สุดยอดอยู่พี่น้อง โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บางสิ่งบางอย่างก็ดูบ่เหมาะสม บ่สุภาพ บ่เรียบร้อย ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้อิหยังก็ สมัครน้ำแกงพี่น้อง มันก็เลยมีอาการบ่ค่อยเรียบร้อย เนี่ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งด้วยความบันเทิงเด้อพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้แกงไข่ผากมดแดง แกงไข่ผากมดแดงใส่ยอดผักหวาน ใส่หมากบวบ ใส่เห็ดนางฟ้า โอ้ คักอยู่เด้อพี่น้อง มาเจอแจ่วอันน้ำพริกปลากระดีเป็นโตแฮงจังบัดนี้ แกมกับผักพร้อม สุดเท่านั้น แซ่บ โดนๆ กินเทื่อนึง โอ้ย หวานจ่วยๆ แกงนี่ก็ได้ แม่บ้านแกงให้พี่น้อง นางเอกก็แหละ นางเอกประจำช่องผมเลย เขาแกงให้ แซ่บอยู่ แซ่บ มันบ่ได้กินโดนเนาะพี่น้อง ไข่มดแดง ไข่ตรงๆ เฮาก็บ่กล้ากินดอก บ่ได้ไปหาเอง ถึงอันซื้อก็ราคามันก็อยากแพงแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง โดยอันรายได้เฮามันก็บ่เพียงพอกับรายจ่าย เฮาสิซื้อแพงๆ กินมันก็จั่งใดอยู่ ต้องประหยัดกินประหยัดใช้เนาะพี่น้องเนาะ อย่างเนี้ยใกล้สิ้นเดือนแล้วแหละนี่ ถือว่าสิ้นเดือน เงินเดือนก็บ่ทันออกส่ำเด้พี่น้อง เงินยูทูบก็บ่ทันได้ เอ้า สำหรับมื้อนี้ก็จ่มให้ฟังพี่น้อง จ่มให้ฟัง จั่งใดก็อย่าถือสา มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆ ดอกพี่น้อง เอา ก่อนจากก็อย่าลืม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ ที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณานะพี่น้อง อย่ากดข้ามหลาย แล้วก็อีกอย่างก็ มันสิ่งที่ยูทูบเบอร์ทุกคนอยากได้ก็คืออันโฆษณาแหละพี่น้อง จั่งใดก็ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาไปก่อนพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆ ไป ว่าผมสินำอิหยังมาเสนอเด้อพี่น้องเด้อ ก็ค่อยๆ เบิ่งไป ค่อยๆ ดูแล เบิ่งแยงซอยกันพี่น้อง จั่งใดก็ได้ ช่องน้อยๆ ช่องหนึ่ง เอา สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาไปก่อนพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความทุกข์อย่ามาใกล้ ความไข้อย่ามาเวียน ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้อง สาธุ เอา สำหรับมื้อนี้แก่นกินชมจากลาก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ